สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะ มื้อนี้มานั่งเล่นทะเลกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง ใส่ผ้าเช็ดตัวพุ้นเด้อ <laughs> มานั่งเล่นทะเลเล่นน้ำมาก็แล้ว ย่านี่ขึ้นมาก็เลยกินข้าวพี่น้องค่ะ สั่งตำบักหุ่งพี่น้อง มามามากินตำบักหุ่งนำกันพี่น้องค่ะ พุ้น ตำบักหุ่งปูปลาร้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พุ้นนะ เพิ่นย่างไปเอาของเล่น สวัสดีครับ เพิ่นย่างไปเอาของเล่นให้ลูกอยู่ พ่อไลออน <laughs> ไลออนเอ้ย ขอบคุณครับพ่อยัง
It's okay. Gonna get dirty.
ไลออนก็สิเล่นตักทราย
It's okay.
มาอันหาดหยังเกาะพี่น้อง
In water.
หาดอันนี้นะ ไอ้หาดทรายแก้วอยู่นี่นะพี่น้องค่ะ คนมานั่งเล่นหลายๆ พี่น้อง ก็พอมีเนาะ แต่ก็โอเคอยู่พี่น้อง วิวงามๆ พี่น้องค่ะ อย่าไล่หูไล่ตาเด้อ หมุนกล้องเร็วพี่น้อง ก่อนสิกิน สาวบุญก็สิเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้เบิ่งบรรยากาศไอ้หาดทรายแก้วนี่นะพี่น้องค่ะ งามเนาะพี่น้อง น้ำใสๆ พี่น้องค่ะ มาบัดนี้มากินตำบักหุ่งกันพี่น้องค่ะ ก็หันไปทางทะเลแล้วบ่ได้ แดด แดดส่องหลายพี่น้อง วางกันเลยนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องก็ได้ แต่งหน้าก็เยี่ยมหมดแล้วพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาเด้อ เอา ไปกินอะไรบัดนี้ มาพี่น้องค่ะ กินตำบักหุ่งบัดเนี่ย จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอาครับผม เอา <laughs> แม่กินส้มตำก่อนลูก โอเค โอ้ เพิ่นนะ เพิ่นนะ เพิ่น แม่กินส้มตำ มาหอมก่อน เดี๋ยวแม่กินตำบักหุ่งแล้วเพิ่นสิว่าเหม็นหอมจัง สิว่าแล้วเนาะ ไลออน มาลูก ข้าวปุ้นพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นมาแต่เฮือน มา ดี เดี๋ยวพ่อมาลูก นั่งลงรอพ่อนะ เดี๋ยวพ่อมาลูก เดี๋ยวพ่อมา นี่ล่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นมาแต่บ้าน 50 บาทได้หลายอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้เด้ ครกนี่ 50 บาทพี่น้อง ได้หลายหลาย มาบัดนี้ กินข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ รถพี่น้อง จะได้บัดนี้ มาพี่น้อง สาวบุญสิเปลี่ยนมุม พี่น้องบ่เห็นตำบักหุ่งเนาะพี่น้องค่ะ แป๊บนึงเด้อ มาพี่น้องกินตำบักหุ่งพี่น้องค่ะ เพื่อสิหาหม่องตั้งกล้องได้พี่น้องเอ้ย มา ครก 50 บาทได้หลายเนาะพี่น้อง มากินตำบักหุ่งบัดนี้พี่น้อง จะแซ่บบ่พี่น้อง มามา ทางใกล้ทางไกลมากินนำกันเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้มานั่งกินตำบักหุ่งพี่เนี่ย หาดทรายแก้วพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องค่ะ พริกแห้งพี่น้อง แซ่บเด้อล่ะ แซ่บพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดได้ใจพี่น้อง ตอนไปก็นั่งเล่นทรายอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ แมงวัน เอ้า แมงวันหรือมันโตผึ้งเนี่ย คนมาหลายอยู่เด้อพี่น้องค่ะ บีบมะนาวใส่ ส้มๆ ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ผ้าเช็ดตัวพุ้นนะ <laughs> แต่งตัวบ่สุภาพ ขอโทษหลายๆ พี่น้อง เล่นน้ำเขาก็แล้วขึ้นมาบางอย่างนี้ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องค่ะ นะ โอเคลูก นอนโอเคไหมลูก บรรยากาศพี่น้อง แซ่บพี่น้องค่ะ จะเผ็ด ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ ต่อเลย สวัสดีครับลุงป้าน้าอาลูก <laughs> เล่นทรายอยู่พี่น้องค่ะ เฮ็ดตำบักหุ่งปากแดงอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้อง คนมาเริ่มมาหลายอยู่เด้อเนาะ คึกคักอยู่เด้อน้องค่ะ หาดทรายแก้วพี่น้องค่ะ บรรยากาศงามเนาะพี่น้อง ว้าว แสงแดดเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มคึกคักอยู่พี่น้องค่ะ เริ่มคนมาหลายหลายอยู่ คนเล่นน้ำแน่ นั่งอยู่ฮ่มแน่พี่น้อง โชคดีที่ว่าเพิ่นให้เอาอาหารการกินมาปิกนิกได้เนาะพี่น้องค่ะ แต่เพิ่นก็เฮ็ดผัดหยังก็ ผัดผัก อยากให้พี่น้องเบิ่งก่อน สาวบุญเฮ็ดอันนี้ ผัดผักพี่น้อง พี่น้องเลยเห็นบ่เด้ ผัดผักไก่ใส่อันดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำขาวเนาะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ รอพ่อก่อนลูก เดี๋ยวพ่อมา พ่อไปเดินเล่นแป๊บนึงนะลูกนะ พ่อไลออนไปย่างเล่นอยู่พี่น้องค่ะ ฟังเพลง นั่งลงเล่นทรายก่อนลูก เบาๆ นะคะ เดี๋ยวมันกระเด็นไปไกลนะ แล้วสาวบุญกัน อันอบไก่อันนั้นนะ อบไก่นักเก็ตมาให้ลูกชายนำพี่น้องค่ะ อันนี้ข้าวปุ้นเอามาจากบ้านนั่นแหละ มากินกับตำบักหุ่ง เผ็ดพี่น้อง 50 บาทได้หลายอยู่ เผ็ดบัดนี้ โอเคเนาะ คลิปนี้สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ดนแล้วเนาะพี่น้องค่ะ นั่งปิกนิกกันพุ้นละ จั่งบ๊ายบาย แล้วก็จั่งสิได้เมือเฮือนพี่น้องค่ะ คนเริ่มมาหลายแล้ว หาดทรายแก้วพี่น้อง งามๆ เนาะ น้ำใสๆ พี่น้องเอ้ย จะเล่นน้ำ โอเคเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ สาวบุญฝากความคิดฮอดคิดถึงไปสู่หม่องสู่ว่องทั่วมุมโลกเด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ทุกกำลังใจพี่น้องค่ะ ถ้าสาวบุญบ่มีทุกท่านทุกคน ถ้าสาวบุญบ่มีทุกท่าน ครับลูก ครับ ครับ คันสาวบุญบ่มีทุกท่าน สาวบุญก็บ่มาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องค่ะ สู้ๆ กันต่อไปเนาะค่ะ ทุกท่าน ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปทั่วทุกหม่องบ่อนทุกมุมโลกเนาะพี่น้องค่ะ ทุกหม่องทุกบ่อนหั่นล่ะ คิดฮอดทุกผู้ทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย